ตื่นแล้วอย่าเพิ่งลุกนะคะ มาบิดขี้เกียจปลุกร่างกายเบาๆกันก่อน จะได้ไม่ง่วงตอนลุกจากเตียงนะคะ เริ่มต้นที่ knee drop twist กางขาออกเล็กน้อยตั้งเข่าซ้ายขึ้นแล้วค่อยๆ ปล่อยเข่าล้มไปทางขวาซ้ายสลับแบบนุ่มๆเลยค่ะ จะช่วยคลายหลังล่างเปิดสะโพกและปลุกเส้นประสาทที่แข็งมาทั้งคืนให้ตื่นเบาๆค่ะ จากนั้นขยับขามาตรงกลางแล้วล้มเข่าซ้ายไปทางขวา ค้างไว้นิดนึง จะรู้สึกถึงการยืดลึกถึงกระดูกสันหลังค่ะ มาต่อที่ท่าเลขสี่ทางด้านซ้ายค่ะ ดึงเข่าซ้ายเข้าหาอกแล้วกดเปิดสะโพกเบาๆ สิบ ครั้ง ลดปวดก้นสะโพก ยืดกล้ามเนื้อสะโพกด้านนอกเหมาะมากเลยนะคะ จากนั้นให้สลับทำด้านขวาเหมือนเดิมเลยค่ะ มาต่อที่ท่าสุดท้ายนะคะ ให้ประสานฝ่ามือและพลิกหงายฝ่ามือขึ้นเหนือศีรษะยืดแขนยาวๆ พร้อมยกศีรษะขึ้นเบาๆทำสามสิบทีนะคะ กระตุ้นกล้ามเนื้อคอไหล่ก่อนลุกจากเตียงค่ะ ง่ายมากทำทุกเช้าแค่แป๊บเดียวแต่หลังโล่งสะโพกคลาย สดชื่นขึ้นทันที ใครชอบอย่าลืมกดไลค์และทำตามทุกวันนะคะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ